กระดาษเราจะตัดไม่ให้มันขาดออกจากกัน เราก็จะจับข้างล่างขึ้นมา ประกบกับข้างบนแล้วก็จะหนีบ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะมาพาเพื่อนๆมาห่อฝรั่งกิมจูนะครับ ลูกเขาโตกันนะครับ ลูกผลก็โตหมดแล้วนะครับ ประมาณ เหรียญ10นะครับ แล้วก็เหรียญ10นะครับ วันนี้แหละครับเพื่อนๆก็จะได้มา ดูวิธีการเทคนิคหรือเคล็ดลับของผมนะครับ ว่าเราจะห่อ ฝรั่งมีขั้นตอนยังไงนะครับ เพื่อนๆก็มาติดตามได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาเลือกดู ลูกฝรั่งนะครับ ที่เราจะห่อนะครับ ขนาดที่เราจะห่อก็ ประมาณเท่ากับเหรียญ10นะครับ เหรียญ10เพื่อนๆอาจจะถามว่า ให้เล็กกว่านี้ได้ไหมนะครับ
ได้
ถ้าเล็กกว่านี้นะครับ
แล้วก็เหรียญ 5
ก็จะทำให้ ลูกฝรั่งมันร่วงได้นะครับ เพราะมันเราก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเล็กกว่านี้มัน จะติด 100% หรือเปล่านะครับ ดังนั้นก็คือการห่อก็คือให้เลือก ลูกฝรั่ง เท่ากับเหรียญ10นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอีกว่าถ้าเกิดว่า ห่อ ให้ลูกมันโตกว่านี้ได้ไหมนะครับ ถ้ามีคำถามบอกว่าถ้าเกิด ให้มันลูกมันโตกว่านี้ได้ไหมหมายว่าโตมากกว่าเหรียญ10เนี่ยนะครับ ถ้าห่อลูกที่มันโตมากเกินกว่าเหรียญ10หรือเท่าเกือบ ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับ คือ ถ้าห่อลูกโตแล้วหนึ่งละปัญหาที่พบนะครับ ก็คือพวกแมลงวันนะครับ แมลงวันทองนี่มันเขาจะมาต่อย ลูกฝรั่งกิมจูเรานี่นะครับ เขาจะไข่ใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าห่อไปแล้วเขาก็จะมีโอกาสเน่าดี มีโอกาสเน่านะครับ ถ้าเขาแมงวัน ทองเขามาต่อยนะครับ และอย่างสีผิวของฝรั่งกิมจูนะครับ ใน ถ้าลูกมันโตนี่นะครับ ลูกมันโตมากๆนี่นะครับ สีผิวที่เขาถูกแสงแดดนะครับ เผา ทำให้ผิวเขาไหม้นะครับ ถึงเราจะห่อไปแล้วนะครับ เวลา นานๆไป สีผิวของเขาก็จะไม่สวยนะครับ ผิวเขาจะไม่นวลนะครับ ดังนั้นการห่อฝรั่งก็คือให้เลือก ให้ที่เหมาะคือเท่ากับเหรียญ10นะครับ สิ่งที่เราเตรียมมานะครับก็คือ เป็นถุงพลาสติกนะครับ
ถุงแกงธรรมดานี่แหละ
ถุงธรรมดานี่แหละครับหรือใครจะมีถุงพิเศษก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับถุงนี้ก็เอาไว้สำหรับป้องกันแมลงวันที่จะเข้าไปต่อยนะครับห่อเอาถุงพลาสติกห่อ เพื่อป้องกันแมลงวันที่จะเข้าไป ต่อยหรือไปไข่ใส่นะครับ ก็เป็นการป้องกันแมลงวันนะครับถุงนะครับ อันที่สองนะครับก็คือ ถุงกระดาษนะครับ ใครจะใส่ถุงกระดาษอะไรก็ได้ที่เป็นแข็งๆนะครับอาจจะ ซื้อเอาก็ได้นะครับหรือเป็นถุงกระดาษที่เอาจาก กระดาษที่เป็น กระสอบปูนซีเมนต์นะครับที่มันแข็งมันทนทานนะครับ มันก็ป้องกัน น้ำได้นะครับ จะมีความทนนะครับ เป็นกระดาษที่หนานะครับ การห่อก็ไม่ยากนะครับ มาดูวิธี และขั้นตอนการ
กระดาษเราก็จับ ไม่ให้มันขาด
ห่อฝรั่งนะครับ ก็จะใส่ ถุงพลาสติก ก่อนแล้วก็ เอากระดาษ
ข้างล่างขึ้นมา
ที่เราเตรียมมาเนี่ยนะครับ
บนแล้วก็จะ
ห่อนะครับ แล้วก็ใช้แม็กนะครับ แม็กไว้นะครับ
เราก็จะเอาถุงที่เราใส่ข้างใน
ลืมบอกไปนะครับถุงพลาสติกเราต้องเจาะ
ร่วงของกระดาษ
ข้างล่างให้เป็นรูนะครับเพื่อ ไม่ให้น้ำค้างจะทำให้ ผลฝรั่ง เป็นเชื้อรานะครับ อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ ห่อฝรั่งนะครับ สำหรับการห่อฝรั่งก็ ครั้งนี้ที่ผมได้ บอกวิธีการห่อเทคนิคต่างๆตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็หวังว่าคงจะ มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะครับ เพื่อนใหม่เข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งดับนะครับ และเพื่อนเก่าก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เราก็จะไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม